บอ
ไม่เป็นไร
ไม่เอาบอสเนี่ย
แป๊บนึงครับ อ่ากับ สามแมตช์ได้มาเจ็ดแต้ม
อืมก็ก็ถือว่าเอ่อประสบผลสำเร็จนะครับนะก็ตามตามเป้าที่ที่บอสได้พูดคุยกับบอสไว้นะครับ ตรงนี้นะถ้าได้หกเจ็ดแต้มเนี่ย นะภายในสี่แมตช์นะครับสี่แมตช์เนี่ยได้ได้หกแต้มเจ็ดแต้มก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ตอนนี้มันผ่านไปสามแมตช์เราได้เจ็ดแต้มนะครับนะยังเหลือแมตช์หนึ่งนะซึ่งไปเยือนขอนแก่นเนี่ยเราก็จะพยายามนะพยายามเก็บแต้มให้ได้นะครับ
แล้วก็เป้าหมายเลกแรก
อืมก็อย่างที่เคยเคยบอกไปแล้วครับนะเคยพูดเอ่อเคยบอกไปว่านะเลกแรกเนี่ยเป้าหมายคือเราเราที่ได้คุยกับบอสนะครับนะก็คือเอ่อเราจะเอ่อวางเป้าแมตช์ต่อแมตช์นะครับแมตช์ต่อแมตช์นะพยายามเก็บให้ได้นะไม่ว่าจะแต้มหนึ่งหรือสามแต้มตรงนี้ครับ
ฝากแฟนบอลในแบบหน้าบอลถ้วยครับ
อืมบอลถ้วยใช่ไหมก็เอ่อเข้ามาเชียร์นะให้กำลังใจ นะเอ่อที่สนามเยอะๆนะครับแล้วก็เอ่อถ้ามาไม่ได้ก็ทางบ้านนะครับ ก็ให้กำลังใจเอ่อพวกเราด้วยพวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับตรงนี้ครับก็ ขอบคุณไว้นะตรงนี้นะครับครับสวัสดีครับ